ครับสีเหลืองอลามที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือไม่ใช่สวนหรือแปลงดอกไม้ที่ไหนนะครับแต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือดอกขี้กลากครับซึ่งมีหลายคู่รักนะครับใช้บริเวณแห่งนี้เป็นสถานที่ถ่ายเวดดิ้งและก็มีประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะถ่ายภาพเป็นจำนวนมากเราจะไปดูกันว่าดอกนี้มีความสำคัญยังไงมีความสวยงามดึงดูดใจคนขนาดไหนเราไปติดตามข้อมูลครับ ที่บริเวณทุ่งนาริมถนนแจ้งสนิทเส้นทางระหว่างอำเภอธวัชบุรีกับอำเภอเสลภูมิช่วงกิโลเมตรที่ 12 บ้านอุ่มเมาตำบลอุ่มเมาอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดฝั่งซ้ายมือจะเห็นมีต้นดอกไม้ซึ่งเป็นวัชพืชของนาข้าวชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าดอกขี้กลาก ออกดอกบานสะพรั่งสีเหลืองอลามเป็นกลุ่มใหญ่เรียกความสนใจแก่ผู้ที่เดินทางผ่านรวมทั้งนักท่องเที่ยวและช่างภาพคู่บ่าวสาวคู่นี้มาใช้สถานที่ดังกล่าวถ่ายภาพเวดดิ้งเพื่อใช้โชว์ในงานแต่ง
คืองานเราจะต้องสร้างสรรค์งานที่แปลกใหม่ตลอดเวลาครับ ต้นพวกนี้คือปกติชาวนาเขาจะไม่สนใจอะครับคือหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเขาก็คือมันเป็นวัชพืชนะครับ เราแต่เราคือมองในลักษณะมันเป็นทุ่งกว้างมันน่าจะสวยครับ คือความสวยมันมีความสวยงามในตัวของมันครับส่วนมากลูกค้าก็จะเราจะเป็นคนให้คำแนะนำมาครับแนะนำใน location ต่างๆเนี่ยครับในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราอะครับ
ด้านนางสาวนันยุภาปาชนะกับนายวีรยุทธ์ปะจตังชาวตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นคู่บ่าวสาวที่มาถ่ายภาพในทุ่งดอกขี้กลากแห่งนี้กล่าวว่าพวกตนเป็นคนร้อยเอ็ดก็ยังไม่ทราบว่ามีทุ่งหญ้าที่เป็นวัชพืชจะมีความสวยงามขนาดนี้มาก่อน
ก็มันเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ ไม่ต้องหายากดอกบ้ นสวยๆดีค่ะ
ดอกขี้กลากหรือต้นเหลืองทิพวรรณหรือดอกหญ้าบัว พบได้ตามลานหินที่ชุ่มน้ำในภาคอีสานทั่วไป ตามทุ่งนาหรือที่ชุ่มน้ำในดินเค็ม ลักษณะลำต้นเหมือนต้นข้าว สามารถพบในทุ่งนาขึ้นอยู่รวมกันกับดอกดุสิตา และสร้อยสุวรรณา ดอกขี้กลากเป็นวัชพืชจะบานสะพรั่งช่วงปลายฝนต้นหนาว คือตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม แต่จะออกดอกบานสะพรั่งเต็มที่ก็คือในช่วงเดือนธันวาคม ชาวนาส่วนใหญ่จะทำการถอนออกในช่วงฤดูทำนา ในส่วนที่ไม่ได้กำจัด ก็จะออกดอกบานสะพรั่งสีเหลืองสวยงาม สาเหตุที่เรียกว่าดอกขี้กลาก เนื่องจากชาวบ้านจะเรียกส่วนเกินที่ไม่ต้องการนำไปในภาษาถิ่นว่ากลาก มีจำนวนมากๆ จึงเรียกขี้กลาก ขณะที่ชาวบ้านยุคเก่าก่อนได้พบว่าดอกขี้กลากสามารถนำไปเป็นยาสมุนไพรนำส่วนหัวมาตำผสมกับน้ำซาวข้าวเหนียว แล้วนำไปโปะที่แผลที่เป็นกลากเกลื้อน เป็นยารักษาโรคกลากเกลื้อนได้อีกทางด้วย คำว่าดอกขี้กลากฟังแล้วไม่เป็นมงคลเลย แต่ความงามตามธรรมชาติของมันเรียกเอาหลายต่อหลายคนต้องลงไปสัมผัส และการที่จะได้เห็นความงามอย่างเต็มที่นั้นต้องดูเวลานะครับ ซึ่งดอกขี้กลากจะบานสะพรั่งรับแสงแดดเต็มที่ช่วงเที่ยงวันถึงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นเท่านั้น หากไม่ตรวจสอบเวลาให้ดี อาจจะไม่ได้เห็นดอกที่บานเต็มที่ แล้วท่านอาจจะผิดหวัง และดอกที่สวยงามเหล่านี้ใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน มันก็จะเริ่มหยุดออกดอกและยืนต้นแห้งเฉาตายในที่สุด แต่ต้นที่แห้งนี้ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์นะครับ ยังสามารถนำไปปักแจกันประดับบ้านหรือสำนักงานให้สวยงามได้อีกสไตล์ นายชัยยศชัยพฤกษ์นายกเทศมนตรีตำบลอุ่มเมาบอกว่า เทศบาลเองมีแนวคิดที่จะนำเมล็ดเหล่านี้ลองหว่านเป็นแปลงพื้นที่นาที่เหมาะสม คาดว่าดอกไม้วัชพืชเหล่านี้อาจจะเป็นจุดเด่นที่น่าจะได้รับความสนใจอีกทางของตำบลอุ่มเมาและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกทางด้วย
ผมมองว่า สังเกตไหมครับว่าในเรื่องของดอกหญ้าบัวหรือที่พวกเราเรียกกันว่าดอกขี้กากเนี่ย จะบานสะพรั่งเหลืองอลามในช่วง เดือนธันวาคมของทุกปี1 ปีมี1 ครั้งมีครั้งเดียวก็คือเดือนธันวาคมและเป็นเดือนแห่งมหามงคลของพี่น้องชาวไทยนั่นคือ5 ธันวามหาราชดังนั้นกระบวนการทิศทางที่เทศบาลตำบลอุ่มเมาจะขับเคลื่อนในการส่งเสริมก็คือเราจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นสถานที่ถ่ายภาพให้เป็นสถานที่เก็บภาพไว้ที่ระลึกให้ไว้ความประทับใจของพี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมาเส้นทางจากร้อยเอ็ดไปอุบลครับหลักกิโลเมตรที่13ห่างจากตัวจังหวัด13 กิโลท่านจะพบเห็นครับพื้นที่แปลงดอกหญ้าบัวหรือดอกขี้กากที่สวยงามดังนั้นกระบวนการในการที่จะส่งเสริมนั้นชัดเจนครับว่าเทศบาลตำบลอุ่มเมาจะทำให้สอดคล้องกับสถานีเพาะสัตว์ที่เรากำลังดำเนินการก่อสร้างส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตครับ
สาธิตเสาขมุตถ่ายภาพ วินัยวงศ์วิรขันธ์เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีรายงาน